นี่ครับเราก็มาฮอดคันที่สองแล้วนะครับ นี่อยู่บ้านปุนนะครับตำบลไผ่ อำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็น L5018 คือกันกับคันแรกนะครับ นี่เพิ่นสั่งสีน้ำเงินนะครับ เพิ่นสั่งสีน้ำเงินแล้วกระบอกสีเหลืองนะครับ เพิ่นให้เฮ็ดสีเหลืองมาให้นะครับ นี่นะครับเขาขนของลงเตรียมตัวติดตั้งนะครับ ถ้ารอเบิ่งผลงานเขานะครับ ออกมาจะเป็นจั่งใดนะครับ สีน้ำเงินกระบอกเหลืองนะครับ นี่นะครับ นี่เพิ่นก็ไปไถมัน เพิ่งแล่นเข้ามาบ้านนะครับนี่เพิ่นไปไถมันอยู่ นี่ติดตั้งแล้วเพิ่นก็จะไปไถมันต่อนะครับ ไปยกมันเลยนะครับเนี่ย ถ้ารอติดตามชมนะครับ ผลงานเขาจะออกมาเป็นจั่งใดนะครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับ สักครู่นะครับ ได้ยนต์ชมแน่นอนนะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวเราสิมาลองเบิ่งถอยออกไปพุ่นเลยนะไปแจ้งๆ ถอยออกไปพุ่น นี่ครับ คูโบต้า L5018 ครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ กระบอกสีเหลืองนะครับ มึงไม่ลองมันเลยเขาจะถอยไป ลองให้เบิ่งนะครับ ยกมึงด้วย นี่นะครับ นะครับยกสูงนะครับ ย่างสูงเลยนะครับ นี่ ใบมีดใบมีดโอ้ใบมีดบ่มีครับเนี่ยครับใส่ได้คือเก่านะครับ เพิ่นถอดไป ไถมันนะครับเลยบ่มีใบมีด ขึ้นลงนิ่มๆนะครับกระบอกใหญ่ๆขึ้นนิ่มๆนะครับ หางหางหาง นี่นะครับ หางเขา ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่แล้วเพิ่นอาจจะไปขุดมันตอนนะเพิ่นเอาผ้าไปแล้วนะเพิ่นตั้งผ้า มาพร้อมนะเพิ่นเอาผ้าไปใส่หัวมันแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ไกลเขาอาจจะบ่ได้เป็นร้องให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ได้สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ โทรสั่งได้เลยนะครับ นี่ความสวยงามนะครับ กระบอกสีเหลืองนะครับ โครงสีน้ำเงินนะครับ รถสีส้มนะครับ สวยงามนะครับ อย่างงามเลยนะครับ นะครับ ยกได้สูงๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะเดินทางกลับบ้านกันต่อ เราจะไปติดตั้งเป็นฟอร์ดนะครับ อีกสองคันนะครับ เป็นฟอร์ดแยกระบบคันหนึ่ง กับระบบเดิมคันหนึ่งนะครับ บ่รู้ว่าอยู่ไสนะครับ ถ้าติดตามชม ติดตามเฮาได้นะครับ ทางช่องยูทูบนะครับ นี่ครับ สวยงาม ให้เบิ่งทางหน้าทางเทิงนะครับ นี่นะครับ ระดับสายตานะครับ สวยงามนะครับ โอเคนะครับ ถ้าติดตามผลงานเฮาได้เรื่อยๆนะครับ